สวัสดีครับ นี่คือ SANVO ซ่าส์บ้าพลัง สัปดาห์นี้นะครับมาพบกับผมนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไปพบกับคุณนุ้ยมาแล้ว คุณนุ้ยเนี่ยก็พาไปรู้จักกับกีฬาสุดชิคนะฮะแต่ว่าอะไรฮะสุดชิคชิคจริง แต่มันไม่แมนไงมันต้องแมนแบบผม เราคนไทยเราต้องเล่นมวยไทย และวันนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมเนี่ยมาที่ RSM Academy นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาสุดชิคเลยทีเดียว แต่ว่าจะชิคขนาดไหนตามผมไปดูข้างในเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ อยากจะเรียนมวยไทยครับต้องยังไงบ้างครับพี่
ก็เดี๋ยวคุยกับเทรนเนอร์ได้เลยนะคะ
อ๋อเทรนเนอร์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์คืออาจารย์ที่
ผมชื่อแต้มครับ
อาจารย์แต้มเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่นี่
ครับผม
สอนแต่มวยไทยโดยเฉพาะเลย
ครับผมสอนมวยไทย
ประสบการณ์คุณนี่ยังไงฮะมีมีประสบการณ์มากขนาดไหนเกี่ยวกับมวยไทย
ก็เคยชกชกมวยตั้งแต่เด็กครับตั้งแต่แปดแปดขวบก็เคยเป็นแชมป์ ดับเบิลยู เอ็ม ซี ราชดำเนินครับ
โอ้โหนี่ตัวจริงเลยคนนี้เอาล่ะแล้วเราต้องมีการวิธีไงบ้างครับในการที่จะมาเริ่มเรียนมวยไทยครับ
ก็การเรียนมวยไทยต้องมีชุดกีฬาก่อนนะครับ
ครับ
ชุดเตรียมชุดกีฬาแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปซ้อมด้านใน
อ๋อซึ่งที่นี่มีชุดให้แล้วด้วย
ครับผมครับ
โอ้โหเจ๋งเลยอาจารย์สุดยอด ใช่ครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นตู้แบบเป็นตู้ gift shop
ครับผม ใช่
มีอะไรบ้างฮะปกติแล้ว
อ่ามีนวม
นวมนี่คือซื้อส่วนตัว
ครับผมนี่นวมซื้อส่วนตัว
อ๋อมันมีกี่ไซส์ฮะอาจารย์
มีของผู้หญิงจะเป็นไซส์แปดออน
แปดออนนี่คือน้ำหนักของนวม
ครับผมของนวมจะเล็กเล็กแล้วก็ใหญ่ขึ้นไปผู้ชายจะเป็นสิบแปดสิบแล้วก็สิบสอง
สิบ มันมีผลอะไรไหมกับการต่อย
มีนะครับถ้าเล็กไปมันก็จะทำให้เจ็บเยอะ
แล้วก็
นวมแล้วก็จะมีผ้าพันมือ
ผ้าพันมือ
พันมือกันสันหมัด
ครับ
คือกันสันหมัดกันข้อก่อนใส่นวม
อ๋อเป็นการ safety
เพื่อจะก่อนครับผมก่อนออกกำลังกาย
การข้อหักการข้ออะไร
ใช่แล้วก็จะมีกางเกงมวย
นะฮะ กางเกงมวยของ อาร์ เอสเอ็ม
อ่าอ่าฮะ
นะครับ
เกงมวยเสื้อ
เสื้อที่ใส่ซ้อมใส่เล่นนะครับ
เสื้อใส่ซ้อม ครับผม
แล้วก็นี่คือเป็นยาอาหารเสริม
อันนี้เป็นอาหารเสริมเป็นโปรตีนครับผม
โปรตีนเพื่อเสริมพลังงานร่างกายด้วยนะฮะโอ้โหและนี่คือเข็มขัดอะไรฮะเข็มขัดแชมป์ของอาจารย์นะฮะ
ครับผม ใช่ อันนี้ไม่ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นของของเวทีมวยราชดำเนิน
อ๋อเอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดเลยดีกว่าครับจะได้เริ่มต่อยกันจริงๆสักทีไป
หักศอกพลิกฝา เหินเวหายันปู ตวัดแข้งฟาดทองแม่ไม้รวยทองกับ SANVO ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เราเป็นครอบครัวเดียวกันที่โตมากับน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ใหม่ขนาดพกพา
เฮ้ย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 โทษทีจานครับจานเปลี่ยนชุดแล้วไงต่อครับ
เปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเรามาพันมือกันครับ
พันมือเลยฮะอ่าก่อนพันมือผมขอถามหน่อยอาจารย์ไอ้กีฬามวยไทยนี่ตอนนี้กำลังแบบนิยมมากเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วส่วนใหญ่นี่คนที่มาเรียนเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชายเด็กแก่อะไรขนาดไหน
มีมีมีหมดครับเริ่มตั้งแต่เด็กเลยที่นี่ก็มีสอนคลาสเด็กมีเด็กแปดขวบสิบขวบขึ้นไป
ครับ ครับ อ่าอย่างข้างหลังนี่ก็เป็นเด็กอยู่
แล้วก็ อ่าครับ
วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
วัยรุ่นก็มีแล้วมีอายุก็มีมีอายุเพื่อก็มาเพื่อออกกำลังกาย
แก่สุดนี่ก็สักประมาณเก้าสิบห้าใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ถึงครับ
อายุเท่าไหร่อาจารย์อายุที่
แก่สุดก็มีเห็นมีสี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าก็ยังสามารถเล่นได้อยู่
เล่นได้ครับถ้าอายุเยอะก็เล่นได้นะครับแต่ทางเราก็จะพอระมัดระวังให้
โอเคงั้นเราพันก่อนดีกว่านะฮะทำไมถึงชอบมวยไทยอาจารย์เพราะอะไร
ครับ ผมโตมาพ่อก็ต่อยมวยแล้ว
อ๋อ
ครับผมก็ตามรอยมา
ตามรอยคุณพ่อมา
ครับผม
ชอบต่อยต่อยคนไหมฮะไม่เราไม่ใช้ให้แบบว่าไม่เกิดประโยชน์
ไม่ครับ
เราไม่ทำอย่างนั้น
ไม่รังแกคนข้างนอก
ไม่ใช้หาเรื่อง
ครับ
แล้วเรามีข้อควรระมัดระวังไหมฮะในการเรียน
ก็วอร์มร่างกายให้พร้อมครับผมยืดเส้นคลายเส้นให้เรียบร้อย
ครับ อ่า
ยืดร่างกายให้เรียบร้อยครับ
ครับอันนี้พันละเพราะว่าเนี่ยข้อมือเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันแน่นนะเวลาต่อยปุ๊บมันจะกันมือซ้นกันมือพลิกกันมือหักได้และการพันมือเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะใช่ไหมอาจารย์ บางทีคนคิดว่าเฮ้ยเห็นหมุนหมุนพันๆอย่างงี้คือลืมตั้งแต่รอบสองแล้ว
นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาวอร์มกันต่อนะครับ
วอร์มแล้วฮะเดี๋ยวก่อนอาจารย์คือเวลาเรามีน้อยเอาเป็นว่าไว้สัปดาห์หน้าดีกว่านะครับจะมาดูการวอร์มนะครับที่ RSM Academy ว่าวิธีการวอร์มแบบมวยไทยเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างกับ SANVO ซ่าบ้าพลังอ่ะ อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ขอขอบคุณ เครื่องดื่มเกลือแร่ SANVO เสื้อผ้าสิงห์ Live